สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆ จากอนิเมะ เกม การ์ตูน หลากหลายแนว มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ครับ
หลังจากที่เราได้เคยทำคลิปรวมม่อนแมวไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อน และก็ได้มีคอมเมนต์ขอให้เราทำรวมม่อนหมาต่อให้ และแน่นอนหมาหรือสุนัขก็เป็นสัตว์เลี้ยงคู่บ้านเราเช่นเดียวกับแมว ซึ่งสุนัขเองก็มีหลากหลายสายพันธุ์แตกต่างกันออกไปทำให้ในโลกโปเกมอนก็มีโปเกมอนสุนัขมากมายหลายแบบด้วยเหมือนกัน ซึ่งพวกเรา watchinwhat ก็ได้ไปรวบรวมม่อนสุนัขสุดโหดไม่อยากโดนกัดก็อย่าไปแหย่มัน มาให้ทุกท่านได้รับชมกันในคลิปนี้ โดยที่เราจะไม่รวมพวกเทพตำนานมายานะครับ เพราะพวกนั้นมันก็เก่งอยู่แล้ว แต่เราก็จะแอบพูดถึงไว้ให้นิดนึงช่วงท้ายคลิป และเราก็จะไม่รวมพวกสายพันธุ์อื่นๆที่ใกล้เคียงสุนัขนะครับ เพราะเราจะเน้นแค่สุนัขล้วนๆ หากข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วย ขอเชิญชมม่อนสุนัขตัวแรกกันได้เลยครับ Manectric ชื่อญี่ปุ่นไลโวลโปเกมอนประจุไฟฟ้าประเภทไฟฟ้า พัฒนาร่างมาจากลาคูไรโปเกมอนฟ้าและประเภทไฟฟ้า ลำตัวส่วนใหญ่ของไลโวลเป็นสีน้ำเงิน มีแผงคอสีเหลืองและตั้งแหลมคลุมรอบหัว มีขนกระจุกเหลืองที่ต้นขาและรอบเท้าหน้า ตาสีแดงหางน้ำเงินงอแหลม ไลโวลจะรวบรวมกระแสไฟฟ้าไว้ที่บริเวณแผงคอและปล่อยออกมา ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดเมฆฝนฟ้าคะนองท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด และจะทำให้เกิดสายฟ้าฟาดลงมาบริเวณใกล้เคียง ต้นแบบของไรโวลมาจากหมาป่าสีน้ำเงิน ไรจู สัตว์ในตำนานของประเทศญี่ปุ่น สายฟ้า และโครโคไดคลิปที่เป็นส่วนปากของมัน ส่วนค่าพลังโดยรวมของไลโวลจะอยู่ที่ 475 เด่นด้านโจมตีเวทและความเร็ว ค่าพลังด้านอื่นๆก็ถือว่าค่อนข้างน้อย แต่ถ้ามันได้แปลงร่างเมกาไปเป็นเมกาไลโวลค่าพลังโดยรวมจะพุ่งขึ้นไปถึง 575 เลยทีเดียว นอกจากเลือด HP และโจมตีกายภาพที่ไม่เพิ่มขึ้น ค่าพลังด้านอื่นๆเพิ่มขึ้นสูงๆทั้งนั้น ตีเวทและความเร็วจากที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว พอมาเป็นร่างเมกาทีนี้ละโดดเด่นเลยครับ กลายเป็นสุนัขไฟฟ้าสุดโหดตัวหนึ่งเลย ตัวที่2ไลแคนร็อกชื่อญี่ปุ่นลูกาลูกันโปเกมอนหมาป่าประเภทหิน พัฒนาร่างมาจากอีวังโคโปเกมอนลูกสุนัขประเภทหิน ถึงแม้ว่าเจ้าร่างแรกอีวังโคจะดูน่ารักแบบนี้ แต่พอมันได้พัฒนาร่างไปเป็นลูกาลูกันแล้ว คุณอาจจะลืมความน่ารักของร่างแรกไปเลยก็ได้ครับ โดยที่ลูกาลูกันร่างที่เราเห็นอยู่นี้ จะเรียกว่าร่างเที่ยงวันหรือ Midday Form ซึ่งเจ้าร่างแรกอย่างอีวังโคสามารถพัฒนาร่างได้ 3 ฟอร์ม อีก 2 ฟอร์มที่เหลือก็คือร่างเที่ยงคืน Midnight Form และร่างพลบค่ำ Dusk Form ซึ่งรูปร่างของแต่ละฟอร์มก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างร่างเที่ยงวันและร่างพลบค่ำก็จะคล้ายหมาป่าเหมือนกันแต่คนละสี ร่างเที่ยงวันจะออกสีน้ำตาลอ่อน ร่างพลบค่ำจะออกสีส้ม และมีส่วนที่เป็นสีขาวคล้ายกัน ส่วนร่างเที่ยงคืนจะยืนสองเท้าลำตัวออกสีแดงเลือดหมู และส่วนที่เป็นขนสีขาวก็จะคล้ายกับร่างฟอร์มอื่นๆ โดยที่ต้นแบบโดยรวมของพวกลูกาลูกันมาจากหมาป่าญี่ปุ่น หรือหมาป่าฮอกไกโดที่ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ว่าร่างเที่ยงคืนก็จะมีต้นแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือ มนุษย์หมาป่า werewolf นอกจากนี้ลูกาลูกันทั้ง 3 ฟอร์มยังมีต้นแบบที่มีความเชื่อมโยงกันอย่างโอคุริอินุซึ่งก็คือโยไคชนิดหนึ่งหรือบางครั้งก็อาจจะเรียกว่ายามาอินุนั่นเองถึงแม้ว่ารูปร่างของแต่ละฟอร์มจะแตกต่างกัน แต่ค่าพลังโดยรวมของทั้ง 3 ฟอร์มเท่ากันเป๊ะอยู่ที่ 87 แต่ว่าค่าพลังในแต่ละด้านก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับที่เด่นเหมือนกันเลยก็คือพลังโจมตีกายภาพสูงใกล้เคียงกันทั้ง 3 ร่างที่เด่นรองลงมาของร่างเที่ยงวันกับร่างพลบค่ำก็จะเป็นความเร็วส่วนร่างเที่ยงคืนก็จะเด่นด้านป้องกันมากกว่าก็ด้วยพลังโจมตีขนาดนี้และยังมีต้นแบบที่ไม่ธรรมดาเมื่อพวกมันทั้ง3ฟอร์มได้โกรธขึ้นมาก็อย่าเข้าไปใกล้มันจะดีกว่าครับไม่ใช่แค่งับแต่อาจจะโดนพวกมันขย่ำเอาได้สุนัขตัวที่3เบลจุนชื่อญี่ปุ่น Pulse One โปเกมอนสุนัขประเภทไฟฟ้าพัฒนาร่างมาจากวันปาจิโปเกมอนลูกสุนัขประเภทไฟฟ้าจากหมาอ้วนเตี้ยสุดน่ารักพัฒนาร่างแล้วรูปร่างผอมเพรียวและก็ยังคงความน่ารักเหมือนเดิมลำตัวช่วงล่างของ Pulse One จะออกเทาอมเขียวช่วงบนหัวหางก็จะออกสีเหลืองแต่ว่าช่วงหน้าลงมาถึงช่วงคอก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับ2เท้าหน้าของมันส่วน2เท้าหลังเป็นสีเหลือง Pulse One สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าและส่งต่อไปยังขาของมันทำให้มันมีขาที่แข็งแรงสามารถวิ่งโดยที่ไม่ต้องหยุดพักเป็นเวลาถึง3วันเต็มและมันยังวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดที่50ไมล์หรือราวๆ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวซึ่งต้นแบบของ Pulse One มาจากสุนัขสายพันธุ์เกรย์ฮาวด์เป็นสุนัขที่ถูกเลี้ยงดูมาเพื่อการแข่งขันรูปร่างเพรียวบางแต่มีขายาวที่แข็งแรงทำให้มันวิ่งได้ไวมากก็คล้ายกับเจ้า Pulse One เลยล่ะครับและนอกจากสุนัขสายพันธุ์เกรย์ฮาวด์แล้วมันยังมีต้นแบบมาจากสุนัขสายพันธุ์อื่นๆอีกด้วยเช่น English Foxhound Lurcher หรือ Long Dog ซึ่งถ้าดูจากรูปร่างแล้วมันก็คล้ายกับพวกสายพันธุ์ต้นแบบของมันอยู่เหมือนกันนะครับทางด้านของค่าพลังเห็นว่าเจ้า Pulse One มันวิ่งได้ไวแบบนี้แน่นอนว่าค่าความเร็วของมันก็ต้องสูงอยู่แล้วโดยมันจะมีค่าความเร็วสูงถึง121โจมตีทั้ง2ด้านเวทและกายภาพก็ไม่น้อยถึงแม้ว่าเลือดและพลังป้องกันจะดูน้อยไปสักหน่อยแต่ค่าพลังโดยรวมของมันก็เกือบ500เลยนะครับเห็นว่ามันน่ารักแบบนี้แต่มันก็มีพลังไฟฟ้าที่ไม่ธรรมดาถ้าไม่สนิทอย่าคิดแย่เพราะถ้ามันอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาด้วยความไวขนาดนี้คุณคงหนีมันไม่ทันแน่ๆอาจจะโดนไล่งับเกงขาดเอาได้เลยนะครับและก็มาถึงตัวที่เป็นเกมทายส่วนจากในคลิปที่แล้วก็มีคนทายถูกบ้างแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ Stoutland ชื่อญี่ปุ่นมูแลนโปเกมอนใจกว้างประเภทปกติพัฒนาร่างมาจากเฮอร์เดเรียโปเกมอนสุนัขซื่อสัตย์ประเภทปกติและมีร่างแรกคือโยเทรีโปเกมอนลูกสุนัขประเภทปกติเห็นว่าเจ้าร่างแรกโยเทรีมันน่ารักแบบนี้แต่ร่าง3อย่างมูแลนนี่เก่งใช่ย่อยเลยนะครับเนื่องจากเป็นประเภทปกติทำให้มันใช้ท่าโจมตีได้หลากหลายอีกด้วยมูแลนมีขนสีครีมที่ใบหน้าและยาวแนบข้างลำตัวไปจนถึงด้านหลังมีหูแหลมเป็นกระจุกจมูกดำดวงตาเล็กส่วนหัวและอุ้งเท้าเป็นสีน้ำตาลอ่อนลำตัวช่วงบนเป็นขนดกสีน้ำเงินเข้มช่วงล่างจะเป็นสีเทาอมฟ้าซึ่งขนของมันก็หนาพอที่จะปกป้องตัวเองหรือคนอื่นๆจากอุณหภูมิที่เย็นจัดได้มันเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการตามหาและช่วยเหลือผู้คนที่สูญหายนิสัยดีชอบช่วยเหลือมีความน่าเชื่อถือกล้าหาญและยังเฉลียวฉลาดนับว่าเป็นโปเกมอนแห่งคุณธรรมที่เทรนเนอร์หลายๆคนเลือกเป็นคู่หูโดยที่ต้นแบบของมูแลนมาจากสุนัขพันธุ์ชิสุรวมกับมัลทีสแต่ก็มีบางส่วนที่คล้ายกับยอร์กเชียร์เทเรียและสกอตติชเทเรียด้วยเหมือนกันส่วนความสามารถในการตามหาและช่วยเหลือผู้คนก็มาจากสุนัขสายพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ดและนิวฟานแลนด์นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นโปเกมอนที่รวมสุนัขหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับซึ่งถ้ามาดูค่าพลังของเจ้ามูแลนเองก็ไม่ธรรมดาเพราะมันมีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่490 ใน gen ที่5 gen แรกที่มันปรากฏตัวออกมาแต่ว่าใน gen ที่6เป็นต้นไป ค่าพลังของเจ้ามูแลนก็ปรับขึ้นเป็น 500 เด่นด้านโจมตีกายภาพ นอกจากตีเวทที่น้อยมากๆ ค่าพลังด้านอื่นก็ถือว่าสมดุลกันหมด เป็นตัวที่ตีแรงและยังรับการโจมตีได้ด้วย แต่ถ้าคุณเป็นผู้กระทำความผิด เจ้าโปเกมอนสุนัขคุณธรรมตัวนี้คงจะไม่ปล่อยคุณไปเฉยๆแน่นอน เพราะว่าตัวแทนจากดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง เฮ้ย ผิดเรื่อง มาถึงตัวที่ 5 กันแล้วฮาวดูมชื่อญี่ปุ่นเฮลกาโปเกมอนความมืดประเภทมืดไฟ พัฒนาร่างมาจากเดวิลโปเกมอนความมืดประเภทมืดไฟเหมือนกันลำตัวส่วนใหญ่ของเฮลกาเป็นสีดำ จมูกดำโครงปากส้มหน้าท้องส้ม รอบคอมีแถบขาวรวมไปถึงข้อเท้า และสันคล้ายซี่โครงบริเวณหลังก็เป็นสีขาว มีส่วนที่คล้ายกะโหลกเล็กๆบริเวณใต้คอ หางยาววางปลายสามเหลี่ยมแหลม และมีเขาโค้งหนึ่งคู่ ภายในร่างกายของเฮลกาเต็มไปด้วยสารพิษที่ใช้ในการสร้างไฟที่มีเอกลักษณ์ก็คือไฟผสมพิษทำให้การโจมตีด้วยไฟของเฮลกามีกลิ่นที่เหม็นมาก และบาดแผลจากการโจมตีก็จะไม่มีวันหายไปด้วย เมื่อเฮลกาหอน เสียงหอนของมันทำให้โปเกมอนตัวอื่นๆเกิดอาการสั่นกลัว ผู้คนจึงได้เรียกมันว่าเป็นยมทูต ซึ่งต้นแบบของเฮลกาเองความจริงแล้วก็มาจากยมทูตนั่นแหละครับ ส่วนรูปร่างสุนัขของมันก็มาจากเฮลฮาวสุนัขล่าเนื้อในตำนาน Black Dog หมาดำ เซอร์เบรัส หมาในตำนานกรีก หมาป่าแทสมาเนีย และสุนัขสายพันธุ์โดเบอร์แมน ทุกอย่างนำมารวมกันจนกลายมาเป็นเฮลกาที่มีค่าพลังสูงถึง 500 เด่นด้านตีเวท ส่วนตีกายภาพกับความเร็วก็ไม่ใช่น้อย และแค่นี้ยังไม่พอ มันยังสามารถกลายร่างเมกาไปเป็นเมกาเฮลกาได้อีกด้วย จะทำให้ค่าพลังโดยรวมพุ่งขึ้นไปถึง 600 เทียบเท่ากับพวกโปเกมอน pseudo legendary เลยทีเดียว ก็ทั้งเก่งและน่ากลัวแบบนี้ เราเองก็คงไม่อยากจะยุ่งด้วยหรอกครับ โดนกัดขึ้นมามันไม่คุ้ม ตัวที่6 Ninetales ชื่อญี่ปุ่นจิ้งจอกเก้าหางคุราม่าเฮ้ย นั่นมันในนารูโตะ อันนี้เป็นโปเกมอนมีชื่อว่าคิวคอน โปเกมอนจิ้งจอกประเภทไฟ มันก็แค่มีเก้าหางเหมือนคุราม่าเฉยๆเอง คิวคอนพัฒนาร่างมาจากโรคอน โปเกมอนจิ้งจอกประเภทไฟ ก็เจ้าโรคอนมันทั้งตัวเล็กขนพองน่ารักน่ากอดขนาดนี้ จะไม่รักยังไงไหวล่ะครับ แต่พอมันได้พัฒนาร่างขึ้นไปแล้วรู้เรื่องเลยครับ จากน่ารักกลายเป็นความสง่ามาเต็ม ซึ่งคิวคอนเองก็เป็นจิ้งจอกมาตั้งแต่ร่างแรก พอพัฒนาร่างมา ร่างกายของคิวคอนปกคลุมไปด้วยขนหนาสีขาวทองดูหรูหรา มีหางใหญ่ยาว9หาง มีขนที่แผงคอและขนยาวบนหัวดูสง่างาม ขาเรียวปลายหางออกสีส้มอ่อน หูแหลมตาแดงจมูกดำ คิวคอนเป็นโปเกมอนที่สามารถเข้าใจคำพูดของมนุษย์ มันสามารถมีชีวิตได้ถึง 1,000 ปีเลยทีเดียว และมันยังสามารถควบคุมจิตใจผู้อื่นได้อีกด้วย ต้นแบบของคิวคอนมาจากจิ้งจอกแดงเรดฟ็อกซ์และคิซึเนะปีศาจจิ้งจอกในตำนานญี่ปุ่น และใน gen ที่ 7 แห่งภูมิภาคอโลลาคิวคอนก็มีร่างฟอร์มใหม่ด้วยนะครับ นั่นก็คืออโลลาคิวคอนประเภทก็จะเป็นน้ำแข็ง fairy โดยที่ร่างฟอร์มนี้พัฒนาร่างมาจากอโลลาโลคอนประเภทน้ำแข็ง ส่วนต้นแบบของอโลลาคิวคอนมาจากจิ้งจอกอาร์กติก เทพธิดาหิมะแห่งฮาวายโพลีอาฮู และทูลิเคจูจิ้งจอกในตำนานของฟินแลนด์ที่มีหางเป็นประกาย ก็โดยรวมแล้วทั้งร่างคันโตและร่างอโลลาต่างก็มีต้นแบบมาจากจิ้งจอกเหมือนกันนั่นแหละครับ ส่วนค่าพลังโดยรวมของทั้งสองฟอร์มเท่ากันอยู่ที่ 505 เด่นด้านความเร็วและป้องกันเวทเหมือนกัน ส่วนค่าพลังด้านอื่นๆ ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย และด้วยทั้งพลังไฟหางเวทมนต์สะกดจิตได้ และยังมีร่างฟอร์มอื่น ถือว่าเป็นโปเกมอนสุนัขจิ้งจอกที่แข็งแกร่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ โปเกมอนตัวที่ 7 โซโลอาร์คชื่อญี่ปุ่นโซโลอาร์คโปเกมอนจิ้งจอกมายาประเภทมืด พัฒนาร่างมาจากโซรัว โปเกมอนจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ประเภทมืด โซโลอาร์คเป็นโปเกมอนสองเท้า ลำตัวออกสีเทาเข้ม ใบหน้ามีลักษณะคล้ายสุนัขจิ้งจอก มีกรงเล็บขอบตาและปากเป็นสีแดง รวมทั้งขนพองฟูขนาดใหญ่บนหัวของมันก็เป็นสีแดงด้วย โดยจะมีสีดำสลับเล็กน้อย มันมีดวงตาสีเขียวอมฟ้า ซึ่งเป็นสีเดียวกับกำไลที่มัดปลายขนที่คล้ายผมของมันเอาไว้ โซโลอาร์คมีความสามารถ Illusion ที่ใช้ในการสร้างภาพลวงตา เมื่อมันปลอมตัวเป็นมนุษย์ มันก็สามารถพูดภาษาของมนุษย์ได้ เมื่อมันปลอมตัวเป็นโปเกมอน มันก็สามารถใช้ท่าโจมตีของโปเกมอนตัวนั้นๆได้ มันมักจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง และมันรักพวกพ้องของมันมาก มันจะปกป้องพวกพ้องของมันอย่างสุดชีวิต ว่ากันว่าโซโลอาร์คจะโจมตีใส่ผู้บุกรุกถิ่นของมัน โดยการขังผู้คนเหล่านั้นไว้ในภาพลวงตาไม่มีทางหลุดออกมาได้ ส่วนต้นแบบของโซโลอาร์คมาจากคิซึเนะสุนัขจิ้งจอกในตำนานญี่ปุ่น ที่มักจะแปลงกายเพื่อหลอกล่อนักเดินทาง และมนุษย์หมาป่า werewolf ส่วนรอยสีแดงตามใบหน้าของโซโลอาร์คก็ได้ต้นแบบมาจากละครคาบุกิที่เป็นศิลปะการแสดงของญี่ปุ่น และนอกจากร่างฟอร์มที่เราเห็นอยู่นี้โซโลอาร์คยังมีร่างฟอร์มใหม่ที่เรียกว่าโซโลอาร์คร่างฮิซุยด้วยนะครับ ประเภทก็จะเป็นปกติผี พัฒนาร่างมาจากโซรัวร่างฮิซุย ประเภทปกติผีเช่นเดียวกัน โดยเจ้าโซโลอาร์คร่างฮิซุยมีต้นแบบมาจากวิญญาณพยาบาทและการแก้แค้น และแน่นอนร่างนี้ก็มีต้นแบบมาจากคิซึเนะเหมือนกับร่างอิชู ซึ่งค่าพลังโดยรวมของทั้งสองฟอร์มก็เท่ากันเป๊ะอยู่ที่ 510 เด่นด้านโจมตีเวทและความเร็ว แต่โจมตีกายภาพก็ไม่ใช่น้อย และนี่ก็เป็นจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์ที่น่ากลัวมาก ทั้งร่างดั้งเดิมฟอร์มอิชูหรือร่างใหม่ฟอร์มฮิซุย ต่างก็มีความน่ากลัวในแบบของมันเองทั้งนั้น ใกล้จบแล้วตัวที่ 8 ลูคาริโอ ชื่อญี่ปุ่นลูคาริโอ โปเกมอนคลื่นพลังประเภทต่อสู้เหล็ก พัฒนาร่างมาจากลิโอลุ โปเกมอนละลอกคลื่นประเภทต่อสู้ ลูคาริโอเป็นโปเกมอนสองเท้า ลำตัวส่วนใหญ่เป็นขนสีน้ำเงินและสีดำ แต่ช่วงกลางลำตัวจะออกสีครีม มีหนามแหลมที่อุ้งเท้าด้านบนหรือมือทั้งสองข้างและกลางหน้าอก มีตาสีแดงจมูกยาวหูตั้ง มันสามารถสื่อสารกับมนุษย์ผ่านกระแสจิต และสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 1 กิโลเมตรได้ ส่วนต้นแบบของลูคาริโอมาจากเทพเจ้าแห่งความตายของอียิปต์อนูบิส จิ้งจอกสีทองแอฟริกัน นอกจากนี้ส่วนต่างๆตามร่างกายของลูคาริโอก็มีต้นแบบมาจากวงแหวนเหล็กและอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้ รวมไปถึงคัคคาราด้วย ในด้านของค่าพลังลูคาริโอมีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ 525 ทั้งตีเวทและกายภาพแรงทั้งสองด้าน ความเร็วก็ไม่ธรรมดา อีกทั้งค่าพลังป้องกันก็พอใช้ได้ มันจึงเป็นโปเกมอนตัวโปรดของซาโตชิในโปเกมอนเจอร์นี่ซึ่งเขาก็มักจะเรียกลูคาริโอออกมาใช้สู้อยู่บ่อยครั้ง และนอกจากซาโตชิลูคาริโอก็ยังเป็นโปเกมอนของเทรนเนอร์เก่งๆจากในอนิเมะอีกหลายคนเลยด้วย ก็แน่นอนล่ะครับมันเก่งซะขนาดนี้ แต่แค่นี้ยังไม่พอลูคาริโอยังสามารถแปลงร่างเมกาไปเป็นเมกาลูคาริโอซึ่งจะทำให้ค่าพลังโดยรวมพุ่งขึ้นไปถึง 625 เลยทีเดียวเชียว ค่าพลังโจมตีกายภาพก็จะเพิ่มไปเป็น 145 สูงเป็นอันดับต้นๆของโลกโปเกมอนเลยล่ะครับ ทางที่ดีก็ควรผูกมิตรกับมันไว้จะดีกว่า อย่าไปชวนมันทะเลาะเลยครับ เพราะถ้าเราโดนมันแปลงร่างเมกามาโจมตีใส่แล้วก็ ต่อให้เอาอาหารเม็ดเพชรดีกรีมาล่อมันก็คงไม่ยั้งมือแน่ๆ และโปเกมอนสุนัขตัวสุดท้ายของวันนี้อาคานายชื่อญี่ปุ่นวินดี้โปเกมอนสุนัขเพลิงประเภทไฟ พัฒนาร่างมาจากกาดี้โปเกมอนลูกสุนัขประเภทไฟ วินดี้เป็นโปเกมอนสุนัขลำตัวส่วนใหญ่เป็นสีส้มเข้มมีลายสีดำ ดวงตาสีดำจมูกดำหูแหลมเป็นรูปเพชร หัวแผงคอหางรอบเท้า จะเป็นขนปุยออกสีเบจหรือครีมมนๆ มันเป็นโปเกมอนที่กล้าหาญและจงรักภักดีต่อเจ้าของเป็นอย่างมาก มันสามารถวิ่งได้ราวๆ 6,200 ไมล์หรือประมาณ 9,900 กว่ากิโลใน 1 วัน นอกจากความเร็วในการวิ่ง มันยังมีความสง่างามตอนวิ่งจนดูคล้ายกับว่ามันบินได้ยังไงอย่างนั้น มันจึงได้รับการยกย่องในด้านความสง่างามและความเร็ว แต่พลังไฟของมันก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะเจ้าวินดี้มีเปลวเพลิงที่ลุกโชนอย่างรุนแรงภายในร่างกายของมัน เป็นผลมาจากการใช้หินไฟ Fire Stone ในการพัฒนาเจ้าร่างแรกกาดี้ให้มาเป็นวินดี้ โดยที่วินดี้นั้นมีต้นแบบมาจากชีซ่า สัตว์ในตำนานของจีน และโคมาอินุ สัตว์ในตำนานของญี่ปุ่น ซึ่งทั้งสองตัวนี้ต่างก็มีลักษณะที่คล้ายกันก็คือ คล้ายกับสิงโตผสมสุนัข ส่วนลวดลายสีดำตามลำตัวของวินดี้ก็มีต้นแบบมาจากเสือโคร่ง นอกจากนี้ยังมีต้นแบบมาจากเซี่ยจื้อ สุนัขกินไฟในตำนาน ไคเคน สุนัขสายพันธุ์หายากของญี่ปุ่น และไทราซิน หรือหมาป่าแทสมาเนีย ก็จากต้นแบบทั้งหมดที่กล่าวมาก็มีความเกี่ยวข้องกับวินดี้ทั้งนั้น จึงได้ออกมาเป็นเจ้าวินดี้อย่างที่เราเห็นกัน และในโปเกมอนเลเจนด์อาเซอุส วินดี้ก็ได้มีฟอร์มใหม่ที่เรียกว่าวินดี้ร่างฮิซุย ประเภทก็จะเป็นไฟหิน โดยมันพัฒนาร่างมาจากกาดี้ร่างฮิซุย ประเภทไฟหินเหมือนกัน รูปร่างของฟอร์มฮิซุยดูคล้ายรูปปั้นที่เป็นต้นแบบของมันมากกว่าร่างดั้งเดิมหรือร่างคันโตซะอีกนะครับ ถึงแม้ว่ารูปร่างจะแตกต่างกัน ค่าพลังโดยรวมของทั้งสองฟอร์มเท่ากันเป๊ะอยู่ที่ 555 ไม่ได้ขำนะครับ ค่าพลังเท่านี้แหละครับ 555 โดยทั้งสองฟอร์มจะเด่นด้านโจมตีกายภาพและความเร็ว ซึ่งทั้งโจมตีเวทเองหรือพวกค่าพลังป้องกันก็ไม่ใช่น้อยๆเลย ก็ถ้าเราเห็นว่าเจ้าร่างแรกมันเป็นลูกสุนัขตัวเล็กขนฟูดูน่ารัก แต่พอมันได้พัฒนาร่าง ไม่ว่าจะเป็นร่างคันโตหรือร่างฮิซุย ทั้งขนาดตัวค่าพลังความเก่งต้นแบบดูน่าเกรงขามไปเลย นอกจากสุนัขโหดทั้ง 9 ตัวที่เราคัดเลือกมาก็ยังมีโปเกมอนสุนัขทั่วไปตัวอื่นที่เราไม่ได้พูดถึงอย่างเช่น ทริเมียน คุซุเนะ ฟ็อกซ์ไล บู แกลนบู โปเชียนา ไกรเอนา อีบุยและร่างสายพัฒนา ฟ็อกโก ไทเรนา มาฮอกซี่ โดเบิล และโบชิ ส่วนม่อนสุนัขที่เป็นเทพรองหรือ sub legendary โปเกมอนอย่างเจ้าซิวาดี้และร่างแรกไทป์โน สุนัขเทพหลักในตำนาน ซาเชียน ซามาเซนตาหรือซีการ์ดร่าง 10%รวมไปถึงโปเกมอนมายาเชมินสกายฟอร์ม พวกนี้ต่างก็เป็นสุนัขทั้งหมดครับ แต่เนื่องด้วยความเป็นเทพตำนานมายา จึงทำให้ค่าพลังของเจ้าพวกนี้โหดกว่าม่อนสุนัขทั่วๆไป เราจึงขอละเว้นเอาไว้ และขอแถมให้อีกนิด พวกหมาเทพที่เป็น sub legendary โปเกมอนใน gen ที่ 2 ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะเรียกมันว่าเป็นหมาเทพหรือสุนัข แต่ความจริงแล้วพวกมันก็ไม่เชิงว่าเป็นสุนัขหรอกนะครับ เราก็เลยไม่ได้เอามารวมในคลิปนี้ อย่างเจ้าเอนเต้ สัตว์ที่เป็นต้นแบบของมันก็คือสุนัข แมว และสิงโต ไรโค สัตว์ที่เป็นต้นแบบของไรโคก็คือเสือเขี้ยวดาบ หรือซุยคุน สัตว์ต้นแบบของซุยคุนก็จะเป็นเสือดาวตามนี้เลยครับผม จบแล้วครับกับเหล่าโปเกมอนสุนัขสุดโหด ถ้าไม่อยากโดนขย่ำขอย้ำอย่าไปยุ่ง ชอบหรือไม่ชอบตัวไหนกันบ้าง แล้วคิดว่าตัวไหนเก่งที่สุดก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ